หลงรักเธอตอนไหนทำไมฉันไม่รู้เฝ้ามองดูแต่เธอมันทำให้ฉันหายใจไม่ออก อยากกอดสักครั้งที่ชื่นใจ
ครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ แมรี่โกลาวสตูดิโอนะครับผม ก็วันนี้เขามานัดอัด live session ของน้องน้ำกันนะครับนักร้องสาววงสยิวเรานะครับ ก็ นัดกูบ่าย 3นะฮะ ไม่มากันสักคนเลยครับเดี๋ยวเราจะดูว่าใครจะมาเป็นคนแรกนะครับ นี่คือคนที่ตามมาคนแรกนะครับพี่ดิวนะครับผม พี่ใครนัดบ่าย 3อ่ะ มาแล้วนะครับ คนที่สองครับ ของวันนี้นะครับอุ้มเขานัดกี่โมงวะ เขานัดกี่โมงวะ
นัดบ่าย 2ครับ
โอ้ ใครนัดบ่าย 3วะ
ใครวะ
เออ
ใครนัดบ่าย 3วะ
นักดนตรีเราก็มากันครบแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินไปกินข้าวกันนะครับผมตอนนี้นะครับ
อะไรขาด
ระหว่างที่รอนักร้องสอบอยู่นะฮะตอนนี้ และตอนนี้เราอยู่กันที่ครัวตนุโพทองนะครับ รีบๆสั่งสิครับเขารอคุณ
ต้มยำกุ้ง คนใส่ คนอีสาน
ว่าแล้วเชียวนะฮะ เชิญรังสรรค์เลยนะครับ
รังสรรค์
นานเกินไปละ
เออ
ตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องซ้อมแล้วนะครับ ก็เตรียม sound check เตรียมจะอัดอะไรกันนะครับ ทุกคนก็มีกล้องเป็นของตัวเองนะครับ ต่างคนก็ต่างถ่ายเลย ดูมันนะฮะดูมันนะ ตอนนี้นักร้องเรากำลังรถติดอยู่นะฮะ เราก็จะเซ็ตของรอกันไปนะครับ ส่วนอันนี้คือทีมตากล้องนะครับผม ครับ แล้วนักร้องเราก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นท่านประธานที่มาตัดริบบิ้นนะฮะเขามากันตั้งแต่บ่าย 3นะฮะ
สอบเสร็จ
แท็กซี่กี่คันนะ
3ครึ่งชั่วโมงกว่า
โอ้ น่าสงสารนะฮะ แท็กซี่ไม่รับนะครับ เดี๋ยวผม sound check ของผมบ้างแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการอัด live session กันละ ครับและนี่ก็คือบรรยากาศหลังอัดเสร็จนะครับผมทุกคนอ่อนแล้วนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวจะไปไหนกันต่อครับทาราวดี
ไปนวด
ไปนวดไปทาราวดี
อยากไปก็ไม่บอก
ใครจะไป นักร้องไปสลบอยู่ตรงนู้นแล้วนะครับผม เอาละเทปนี้ไว้แค่นี้นะครับเทปหน้าว่ากันใหม่นะครับสวัสดีครับ